เคต้นไม้มาแล้วสองคน ผมอยากเห็นคำว่าต้นไม้ ต้นไม้สามคน โอเคแปลว่าช้ามากคนดูเยอะเนาะข้อความไม่ทันต้นไม้บวกธูปปู่น่ารักโอเคไปต้นไม้เลย นะครับอันนี้เป็นต้นไม้นะครับที่งวดก่อนออกหนึ่งหกตรงๆผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ ทุกคนเห็นตรงนี้คือเลขอะไรเนี่ย เห็นคือเลขอะไร ทุกคนเห็นตรงนี้คือเลขอะไรแคปไว้ด้วยนะครับ แคปไว้ด้วยนะครับเนี่ยผมเห็นสี่นะ สี่เจ็ดใช่ไหม สี่เจ็ดหรือว่าผมเห็นสี่เจ็ดนะ ทุกคนเห็นอะไร สี่สองกับสี่เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สี่สองเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย ผมเห็นสี่เจ็ด นะทุกคนเห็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 นเลขอะไร เนี่ย ฝากแชร์ด้วยนะครับ มุเจ้าพี่มียังอ่ะจีจีนะข่อยบ่หูเรื่องน้ำเลย มันคืออะไรครับผม <laughs> ว่าตายอ่าสามหมื่นห้าพันคนแล้วฝากแชร์ด้วยนะ ผมถามว่าเห็นเลขอะไรไปพิมพ์จีจีป่ะนี่ สี่หนึ่งเจ็ดใช่ไหมเห็นเหมือนกันไหมสี่หนึ่งเจ็ดผมเห็นสี่หนึ่งเจ็ดเหมือนกัน จีจีคืออะไรไม่รู้พิมพ์เต็มเลย เห็นสี่หนึ่งเจ็ดสาธุกะเห็นตัวไหนครับสี่เจ็ดสี่เนี่ยอย่างนี้หน่อยจะได้น่ารัก ถามแนวหนึ่งไปตอบแนวหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด โอ้เนี่ยมาแล้วมาแล้วผมปัดออกใหม่มาแล้วมาเนี่ยข้อความมาแล้วขอบคุณนะครับเห็นสี่หนึ่งเจ็ดใช่ไหม อ่ะ ต้นไม้นี่สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ โอ้คนเห็นสี่หนึ่งเจ็ดเยอะเลย ข้อความมาแล้วครับเมื่อกี้มัน error นะ เมื่อกี้สามหมื่นหกพันคนกี้จะถึงสี่หมื่นไหมฝากกดแชร์ให้ถึงสี่หมื่นหน่อยครับงวดงวดก่อนต้นไม้ก็เต็มเต็มนะครับ ใครเห็นแคปไว้เลยสี่หนึ่งเจ็ดใช่ไหม เนี่ยสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับงวดก่อนเนี่ยคนละสองแชร์โอเคนะครับ โอเคต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเห็นสี่หนึ่งเจ็ด ทุกคน เห็นสี่หนึ่งเจ็ดเมื่อกี้เข้าใจแล้วแอดมินผมบอกว่าการที่ทุกคนพิมพ์ จี จี ก็คือเปิดการมองเห็นกราบขอบพระคุณนะครับโอ้คลิปนี้ผมคิดว่า คนดูเยอะสุดตั้งแต่ไลฟ์มาตอนนี้ สามหมื่นหกพัน จะถึง สี่หมื่น และอีก สี่พัน คนถ้าอยากให้ถึงก็กดแชร์ให้ผมตรงกับเลขธูปแม่น้ำหนึ่งเลย ใช่ไหมเลขธูปแม่น้ำหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ใครมาโทรเข้ากลางรายการครับ ผมคิดว่าหนึ่งเจ็ดซื้อไม่ได้หรอกอืม เหลือสี่หนึ่งกับสี่เจ็ดก็ซื้อแค่นั้นแหละ เดี๋ยวดูธูปปู่ก่อน อาจออกสิบเก้าก็ได้ใครจะใครจะรู้ ธูปปู่อยู่ตรงหน้าครับ ธูปปู่อยู่ตรงหน้า ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไปชนเลขต้นไม้อยู่ ผมบอกตามตรงว่าไปชนเลขต้นไม้อยู่แล้วก็มีตัวหนึ่งที่มันน่าจะอั้นในธูปแต่ว่ามันเหลืออยู่สองตัวที่ไม่อั้น เอ๊ะอั้นเลยบ่พี่ธูปปู่ผม เกินไปหัวหน้า ผมยังไม่ได้ซื้อเลย ถ้างวดนี้ธูปปู่ผมอั้นก็คือแปลว่าเจ้าเขานั่งดูเราอยู่ อ่ะพร้อมนะครับจะให้ดูธูปปู่แล้วแป๊บหนึ่งกินน้ำก่อนว่ากะกินไรบดีดอกกินละธูปปู่ตรงกับอไฟค่ะเหรอเลขพี่ไฟอะไรมันขึ้นไปจุดได้ตัวเดียวกันเนาะข่อยปะเนี่ยจุดใหม่ซะว่า <laughs> ให้จุดใหม่ไหมนะครับอ่ะอีกห้าร้อยคนถึงสี่หมื่นครับแชร์ให้หน่อยผมให้ดูทุกปู่เลยสี่หมื่นคนผมขอแค่นี้ใครห้อง วี วี ลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่ากดเพิ่มเพื่อนไว้ก่อนก็ได้ครับอย่าลืมดูธูปปู่เสร็จผมให้สรุปแล้วก็อ่าขอขมากรรมด้วยกันโอเคผมเลิกพูดแล้วผมให้แคปไล่แคปทีละเลขก่อนออมสินนะครับผมนับออมสินหนึ่งถึงสิบแล้วผมจะข้ามไปเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบห้าแล้วผมจะไปธูปปู่เลยแคปไม่นานนะครับหนึ่งสองอันนี้ลงไว้เผื่อคนที่มาทีหลังจะได้เห็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเก้าอ่ะยี่สิบทีนี้ธูปปู่นะครับผมเลขต้นไม้สี่หนึ่งเจ็ดนะหนึ่งสองสามเห็นตัวไหนพิมพ์มาได้เลยครับธูปปู่ออนอตตี้นะครับเห็นตัวไหนพิมพ์มาได้เลยนะครับ สี่หมื่นเอ็ดพัน คนใครยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยนะครับ <coughs> ใครยังไม่แชร์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดผมเห็นหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับถ้าจะไปเล่นนะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับถ้าจะไปเล่นนะ <coughs> หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ พิมพ์มาด้วยแคปหรือยังแคปหรือยัง อ่ะเดี๋ยวจะพาขอขมากรรม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดน่าจะอั้นเพราะตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งฉะนั้นก็เหลือ เหลือหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าที่ยังไม่อั้นแล้วก็อย่าลืมสองเก้าออนอตด้วยนะ นะครับอย่าลืมสองเก้าออนอตด้วยนะ แคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะ <laughs> ได้ทูปปู่พากันออกรีบไปซื้อบ่ <laughs> อ่ะใครจะขอขมากรรมนะครับเตรียมพร้อมนะครับ กายวาจาใจเตรียมให้ดีนะครับ ผมมือสั่น